กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนัง PU รุ่นแม่นางกวัก พุทธคุณของแม่นางกวักจะเสริมในเรื่องของการเงิน โชคลาภและเสน่ห์เมตตา เปลี่ยนให้คนชังกลับมารัก เสริมในเรื่องของการงานเลื่อนขั้นเงินเดือน ค้าขายดี มีคนรักคนเมตตา ลงยันพลังตัวเลขชุด 42896395 ยันพลังตัวเลข 16 ตัว ยันคาถา ซึ่งพุทธคุณทั้งหมดนี้จะเสริมในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ ค้าขาย เสน่ห์เมตตา อายุการใช้งาน 5 ปี พุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมลงทอง นอกเหนือจากพุทธคุณความเป็นมงคลด้านใน ยังมีเครื่องหมาย infinity เครื่องหมายดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด โลโก้สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ดวงตารา ดวงตาแห่งเทพเจ้าที่มองหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงาน หางซิปยิงเลเซอร์ชุดคู่เลขมหามงคลแห่งโชคลาภและสัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระเป๋าสตางค์ทุกใบออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ย ผ่านพิธีปลุกเสกเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภและเสน่ห์เมตตา ช่องใส่บัตรจำนวน 8 ช่องถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ลูกค้าทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน และหลังจากนั้นก็จะมีเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์ญี่ปุ่นส่งให้ ซึ่งเคล็ดลับนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของพื้นดวง อาจจะมีบางจังหวะที่ชีวิตมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงิน หรือในช่วงที่ดวงตก เคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์ญี่ปุ่นก็เป็นคลิปที่สามารถช่วยในเรื่องของการเงินและการงานโชคลาภได้ดีมากๆ สนใจบูชากระเป๋าสตางค์ด้วยวิธีการโอนเงิน หรือเก็บเงินปลายทางแจ้งได้ค่ะ ราคาใบละ 829 บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ